5 เดือน
เอานี่บ่ครับ
นี่ครับ
อุ้ยนี่เต็มไว้เหรอ
นี่ครับ
อุ้ยสีงามพร้อมครับพี่น้องครับ
อันนี้ตัวผู้ครับเพิ่นมีงอน
อันนี้ตัวผู้บ่ครับนี่
ครับผมนี่ตัวผู้
โอ้ ไก่อันนี้มาจากประเทศไสครับ
อเมริกาครับ
อเมริกา
American Silkie จริงๆบ่ได้มักเลี้ยงไก่หรอกครับพอดีเห็นความน่ารักของเขาก็เลยเริ่มสนใจอยากเลี้ยง เพราะว่าอยู่บ้านมันก็เลี้ยงไก่บ้านไปแล้วไก่เลี้ยงไก่บ้านไก่ตีไก่ชนไปแล้วก็เลยสนใจไก่แต่ว่าต้องเป็นไก่ที่บ่คือบ้านเขา <laughs> ก็เลยเริ่มมาเอาแบบชิวกี้ครับ
โอ้ ครับ
สวยงามอีกอย่างหนึ่งมีลูกชาย พอให้ลูกชายเล่นกับไก่ครับบางเที่ย บ่มีหยังเฮ็ดมายืนเบิ่ง อยู่ในเล้าก็มีความสุขแล้ว <laughs> จักสิว่าจังได๋มายืนเบิ่งซื่อก็มีความสุขอะนะ
ครับ
ครับ
ลางเทื่อนี่คนมีความสุขกับการเลี้ยงสัตว์พ่ออยากเอาอูมาผูกไว้คอกมันเด้นี่
<laughs> เมียว่าคือบ่ไปนอนกับไก่โลด <laughs>
โอ้โหครับผม
ครับ
เอาบัดนี้เพื่อว่าพี่น้องเขาสนใจเลยครับเขาสั่งจองนำได้บ่
ก็ได้อยู่ครับผมได้อยู่
สั่งจองไว้โดนมาได้ครับตั้งสิได้ไก่บัดนี้เอา
ก็ประมาณอีก2 เดือน3 เดือนก็ได้อยู่ครับ
2-3 เดือน
หรือใครอยากได้เร็วก็มีหม่องแนะนำให้ไปซื้ออยู่
โอ้
ครับผม
มีหมองแนะนำ
ครับผม
แหล่งที่เราไปซื้อมา
แม่นครับแม่นครับ
เริ่มต้นตัวละเท่าใดครับ
เริ่มต้นก็มีตั้งแต่400 500ครับผมรุ่น1
400 500
เดือน
ห่วย
รุ่นนี้ก็จะมันก็จะเดือนกว่าแล้วนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมาแล้ว
คือว่าเป็นแต่ผมอุ้มเมื่อบาทนำเลยครับ
<laughs>
ตัวละ400 500
รุ่นตัวน้อยรุ่นเดือน1 เดือนนี่สามารถ ให้ซื้อรุ่นนั้นมาเลี้ยงดีกว่าครับบ่ต้องไปซื้อรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่มันแพง
ครับ
ซื้อรุ่นน้อยดีกว่ามาเลี้ยง
รุ่นน้อยมันตาหักนำเนาะครับเนาะ
ครับผมรุ่นน้อยจะเป็นรุ่นนี้
ปลูกฝังให้เขาอยู่นำเฮาครับพี่น้องครับ
คิดดีกว่า
ครับผม
ครับผม
อาหารที่เขากินเนี่ยครับมีหยังแหน่ครับเนาะคือไก่บ้านบ่
ก็จะเป็นเหมือนไก่ทั่วไปครับอาหารไก่ที่เขาขายกันนี่แหละแต่ว่าผมก็จะเสริมพวกหยวกกล้วยกับแหนแดงเข้ามาร่วมเข้ากันอย่างละส่วน
ครับ ครับผม
ก็เพื่อลดต้นทุนครับเหมือนเศษเขียวๆนี่เป็นใบตำลึงครับเพิ่นกิน ก็ดึงเครือตำลึงไม่เพิ่นเลยเพิ่นก็ต่อกินเล่นเพิ่น เลี้ยงไก่สวยงามนี่ต้องบอกก่อนว่าเฮาเลี้ยงเพื่อว่าเฮามักถ้าบ่มักอย่าไปเลี้ยง <laughs> ถ้าเฮาเห็นแล้วเฮารู้สึกว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุขในการที่เฮาเลี้ยงไก่เฮาอยู่กับมันเฮาให้อาหารมัน เฮาเห็นเพิ่นแล่นเล่นย่างเล่นจังซี่เฮาก็เฮาได้จับเฮาได้บายเฮาได้อันนี้เฮามีความสุขก็เลี้ยงไก่สวยงาม แต่ในเชิงของในเรื่องยุคเศรษฐกิจแบบนี้ยุคโควิดถ้าเฮาอยากลดต้นทุนเฮาก็ควรจะเอาไก่ไข่เข้ามาเสริมด้วยสามารถเลี้ยงนำกันได้อยู่นำกันได้เพราะเพิ่นเป็นไก่รุ่น2 เดือน อายุไล่เลี่ยกันแต่เพิ่นบ่ได้จิกกัน
เลี้ยงเป็นหมู่กันได้
แม่นเพิ่นก็อยู่นำกันของเพิ่นแล้วยามกลางคืนมาเพิ่นนอนเพิ่นก็นอน มุมไผมุมมันอยู่แล้ว
บ่ครับ
ครับเพราะว่าบ่ได้กางมุ้งกางหยังเปิดไฟไล่ยุงเอา
โอ
เพิ่นก็อ้ยู่ของเพิ่นยามกลางเว็นมาเพิ่นก็กินอาหารก็กินถาดเดียวกันเพิ่นอยู่นำกันได้
ครับ
ครับ
บัดนี้ไก่สวยงามครับถามอีกคำถามสุดท้ายฝากพี่น้องเฮาจังพี่ยุ้ยเลี้ยงมาตอนแรกนี่ซื้อมาจากตัวครับ
ครับ ผมซื้อมาแค่6-7 โตครับ
6-7 ตัว
แม่น
มีตายจากตัวไปครับเนาะ
บ่ครับบ่ตายจักโตเลย
บ่ตายเลย
แม่นครับ
แสดงว่าเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับเพราะว่า